เทใหญ่เลยบ่ครับ
เทเน่าเลยเดี๋ยวขึ้นมาเอาอีกคู่นึง ไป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 ลงไปข้างล่างไปเร็ว ไปลงข้างล่างเลย หนูกินเบาๆนะเนี่ยเม็ดใหญ่นี่มันไม่เหมือนเม็ดเล็กนะลูก เทยาวๆอย่าไปกองจุดเดียวจ้ะล่ะ แน่แน่แน่ อะไรเนี่ยฮะ ทำไมต้องกัดกัน กินดีๆเลย แล้วกันเนี่ย เอาให้ตัวดูโน่นไปให้กินอยู่โน่นไป
ปัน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 
ข้างบนเลยข้างบนเลย
มันเลยบ่ครับ
เทมันบนนั้นน่ะนั่น ชอบกัดกัน ไม่ได้อยู่หน่อยมันไม่นิสัยไม่ดีกันเลย นั่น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  นั่นนั่นไอตัวเล็กเอาตัวเอาใส่จานอีกจานหนึ่งให้ตัวเล็กแน่แน่แน่ แน่เม็ดยามันจะอร่อย ตักไว้อีกจานหนึ่งใหญ่ๆน่ะ
หมาหน่อยเอาขึ้นไปกินเทิงหนึ่ง
ฮะแบ่งไปกินทั้งๆแล้วเก็บออกไปเดี๋ยวถึงตัวใหญ่กัด
หมาหน่อยกินกับตัวใหญ่
มันกินบ่อิ่มจงมูสูก็อยู่นี่ เทไปหุ่นยาวๆหุ่นอย่าให้ปากมันจุ่มกันน่ะหมามันปากจุ่มกันแล้วมันกัดกันยาวๆไปเลย คนไปกินกับกระมิวมิวแบ่งออกไป
โอ้ยพี่มาหน่อยนะ
เอาน้อง เฮ้ยนิสัยพวกแกเนี่ย เอานี่มานี่ลูกป่ะ เท่หลายๆจุด
มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมากินพี่มาหน่อย
นั่น เอ้ย
กี่โครเมื่อกี้เทให้กี่โคร ฮะ เทให้สองโครใหญ่ใช่ไหม อนุมิวมิวอยู่เนี่ยโยมเนี่ย ทั้งหมาทั้งแมวเขาก็อยู่ด้วยกันก็กัดกันบ้างเนี่ย เยอะเลยละนุ่น
เฮ้ยบักน้อยๆกูอยู่พุ่น
ไปไหนทีก็ห่วงตัวนี้แหละเนี่ย ก็อยู่ไกลแล้วก็ ก็ สิ้นเปลืองคุณโยม เมื่อเช้านี้ก็กินข้าวก้นบาตรให้ก็ไม่ค่อยจะอิ่มกันเท่าไหร่ ในช่วงพระเณรไม่อยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็ต้องไปเรียนบาลีที่วัดอื่นพักอยู่ที่วัดอื่น ก็ข้าวก้นบาทก็จะไม่พอก็จะสงสารเขาเนี่ยเราก็อาตมาก็จะไปที่คลองแอน ที่นี่ก็จะมี พระเณรอยู่อย่างละองค์ ดูแลมันก็ไม่เพิ่มไม่ทั่วถึง ลูกกินเอาเหอะเม็ดใหญ่ๆก็กิน ตังซื้อหัวอาหารไม่พอแน่แน่ ไอ้ กระดิ่งทองเนี่ยมันชอบกัดตัวอื่นเนี่ยไอเนี่ย ลูกน้องท่านเสือนี่ เอา เวลาละ เอาสำนีละ มันมีอยู่กี่ตัวละตัวเล็ก นี่ไอตัวโรคนี่ให้มันกินพิเศษหน่อยไป
นี่ครับ
แน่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 ดูสิดูสินี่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  ทีหลังไม่ให้กินแล้วอย่างเงี้ย นิสัยไม่ดีเลย
โอ๊ตแล่นไปหาเบิ้งมีตัวหน่อยตัวหนึ่งหันอุ้มมาบ่เบิด
ตัวไหน
มันมีตัวหนึ่งครับผมอุ้มมาบ่ได้
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ทางคุณครับทางคุณเนี่ยบ่อย
เอามาไปมันมีทั้งหมด5ตัวเหรอ
ครับ
ตัวน้อยกินมันต้องเบิ่ง มืออื่นกับข้าวก้นบาทกับสิพ่ออยู่ดอก แต่ว่าตอนแรก ส่งบอยู่นี่ ต้องกระจายให้มันกินแบบใหม่ เจอเปล่าล่ะ เจอเด็กๆไหม
โอ้ กินน้ำกันลงไปหมดเลย หยิบบ้องหูจักบาทจะได้
หมดแล้วไปแล้ว ดูแต่ตัวเล็ก
มันกินเลย
ตัวเล็กมันก็ขวงกินกันนะ มันบอกค่อยได้กินไม่มันหิวมัน
มาถือกันนี่สองตัวนี่
แบบสี่ใช่ไหม
เข้ากันได้ดีสองตัวนี่
อันนี้ลูก
มึงเสือกเสนี่มึงเสือกมันจะ
โกโก้เหรอ
ไหนครับ
เส
นี่ลูกโกโก้นี่
ไอ้ตัวนี้มาครับ มาแต่พูนครับ มาแต่บ้าน
มันมาจากคุณครับ
อ๋อที่ว่าวิ่งมาโดย2ตัวน่ะเหรอ
ครับรักมากมันเศร้า เดี๋ยวเมืองผมจะรักมาอีกอยู่
กลับไปแล้วตัวหนึ่ง กลับไปหนึ่งครับ
มันกลับไปตัวหนึ่งแล้วเหรอ
เลือไปแล้วครับ
มันแลนมาหอดต้นมะขามมันก็แลนกลับครับ
ฮะ เอาแต่ก่อนมันมีอยู่2ตัวไม่ใช่ที่มา
แต่มันกลับไปตัวหนึ่งครับ
ครับมันแลนกลับ
อ๋อน้อยซ้ำนี่มันหูจักแลนกลับไปกลับมาเองเป็นหรอ
มันแลนกลับไปลาไป ครับมื้อเช้า
บาด
นี่คือตัวนี้ก็กลับมาเองครับ
ว่า หมาสุมุนี
หมามันเที่ยว หูจักทางครับ
โอ้ดีดบงหูจักบาทได้หรอ
คือเสละเสนเล่นแต่หน่อยเถอะวะ
เสือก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 
หมาหูจักทาง
นะอย่ามากัดกันให้เด็กดูนะพวกแกนี่กินไม่อิ่มไม่รู้จักพอ
ไปได้ศูนย์นั่นกินหลายแล้ว
มันแซ่บคนดูตัวนั้นนอนกอดกินเลยโอ้ยมึงก็โดนทั้งแม่ทั้งลูกก็นอนกินกัน นอนกอด ดูนะ
เดี๋ยวเลย
นอนไปนอนไปยันคือมันเลยล่ะ
ว่าให้มันกินไปให้อีตัวเล็กมันกิน
ไป
สลัดเนาะ
ท่องกับมดแล้วผมว่าไปแย่งแมวกินมดตัวนั้น ตัวไรไปแย่งกิน เดี๋ยวไปหา เจ้าภาพหาอาหารแมวเพิ่มหน่อย50 ตัวมันอยู่ไหมเนี่ยไม่อยู่เนาะ
ไม่อยู่แล้วครับ
เท่าไหร่60 ตัวแล้วทำยังไงจะเช็คได้หมดเนี่ยฮะ
แต่60
เออ
ผมมาเซ็กซี่คนละตัวครับแม่ครับไม่ต้องให้มาไล่งานตัว รายงานตัว
มันต้องทำป้ายติดคอ ซื้อคอแมวหมาเนี่ย ระวังมันกัดตัวเด็กนะ ไม่ตัวพวกนี้มันเป็นแม่ลูกอ่อนมันจะไม่กัดเด็กเท่าไหร่สำคัญตัวผู้
นี่กูหามึงหลายเทื่อนะตีกูก็ล่ะ กว่าจะบงใส่แล้ว
ก็หมาแมวที่นี่เอาโยมประมาณ50 ถึง 60 ตัวนะ ก็รอน้ำใจ จากท่านทั้งหลายอยู่ หัวอาหารเนี่ย ถ้าซื้อให้กินหัวอาหารเนี่ย คิดว่า2 วันต่อกระสอบถึงจะพอ ดังนั้นก็คงจะ เป็นลักษณะอย่างเนี้ย ไม่รู้จะว่ายังไง อาตมาก็มาครั้งก่อนก็มีโยมบริจาคมากระสอบหนึ่ง อันนั้นก็อยู่ได้3 วัน ก็ผสมกับ อาหาร ด้วยมันก็เลยพออยู่ได้ เนี่ยก็ซื้อได้หัวอาหารหัวใหญ่เหลือหัวอาหารเม็ดเล็กของแมว เป็นแมวกับหมาก็กินด้วยกันจะเป็นหัวอาหารแมวหรือหัวอาหารหมามันก็กินหมดแหละ
เหนียว นักเลงเนี่ยตบหน้าหมาตอดหลอดเลย
เม็ดใหญ่มันจะอร่อยมันจะกินดี แต่เราจะเลี้ยงไม่ไหว
เฮ้ยกระดูก
ไปพอละปล่อยมันมานี่ ลงทำบัตรสวดมนต์ให้โยมปีใหม่หน่อย ไม่เยอะดอก อ้าวแค่นี้แล้วนะ เมื่อกี้ให้ดู แมวกับหมิวหมิวหมาหมาเขากินหัวอาหารกันแน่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  ทำไมได้ยืนดูก็ละแกเด็กทันทีเลย ไอตัวพี่ๆมันอะถ้าตัวเป็นแม่จริงๆมันไม่กัดเด็กหรอกสำคัญไอตัวพี่ๆรุ่นกระเตาะขึ้นมาหน่อยนะ พอปาดนักเลงแต่น้อยแท้ปะนี่